เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือช่องกิ่งฟ้า two four six five Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกๆคลิปเลยสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็น Random ก็คือไม่ว่าคุณเป็นใครมาจากไหนบังเอิญหรือตั้งใจกดมาดูคลิปนี้ก็ตามนะคะ ก็รับคำทำนายนี้ไปเลยนะคะเอ่อเรียกว่าเป็นคลิปที่กิ่งฟ้ามองว่ามันจะมีพลังงานด้านดีๆอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีคำแนะนำแนะแนวในช่วงระยะเวลานี้ว่าไพ่พิฆเนศหรือพระพิฆเนศต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณ ฉะนั้นดูตรงนี้เป็นแนวทางอยู่ดีนะคะ เป็น general reading ทำนายโดยภาพรวมอยู่ดีนะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าพระพิฆเนศต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณอ่ะขอฝากไว้นิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากจะดูเป็นดวงรายปีดวงรายเดือน กิ่งฟ้าจะแปะ playlist เอาไว้ด้านล่าง สามารถคลิกไปดูราศีของคุณได้ หรือเข้าไปในช่อง YouTube ของอาจารย์กิ่งฟ้า แล้วก็คลิกเข้าไปในวิดีโอหรือว่า playlist ก็ได้ มันก็จะเจอทั้งดวงรายปี ดวงรายเดือน everything จิกเวลคือเยอะมากนะคะ สามารถเข้าไปดูกันเพลินๆได้เลยนะคะ ถ้าเบื่อเข้าถ้าเหงาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่ะโอเค เรามาดูกัน พระพิฆเนศต้องการที่จะสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ แล้วแต่ไพ่จะบอกเลยนะคะ บางเรื่องไพ่อาจจะขึ้นมา บางเรื่องจะไม่ได้ขึ้นมานะคะ Sustenance beginning capacity to love divine support priorities blessing the Empress the World Justice the Hangman the Hierophant Clear your energy Personal transformation โอเค เดี๋ยวขอหยิบไพ่หนึ่งใบนะคะ เป็นการเช็คพลังงานหรือความรู้สึกณตอนนี้ของคุณว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่า ได้ไพ่ใบนี้ขออนุญาตอ่านนะคะ Loving yourself is the first spell in learning to love others นะคะ Loving yourself is the first spell learn in learning to love others นะคะ โอ้ไพ่ขึ้นดีมาก ไพ่ขึ้นสวยมากเลยนะเนี่ยเป็นรูปหัวใจเห็นไหมเป็นเหมือนเป็น love potion เลยนะคะเป็นแบบเหมือนสูตรปรุงยาแต่เป็นแบบรูปหัวใจนะคะไพ่บอกว่าช่วงเวลานี้หรือช่วงระยะเวลานี้เนี่ยใครก็ตามแต่คลิกมาดูคลิปนี้เนี่ยโชคดีมากๆนะคะ คุณกำลังจะเหมือนเจอสิ่งดีๆนะคะ หรือเขาเรียกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณจะมีเวลาให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้น หรืออตัวคุณเองอาจจะได้กลับมาดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเองมากขึ้น รวมถึงไม่ยอมให้ใครมาทำให้คุณรู้สึกแย่อีกนะคะ กิ่งฟ้าขอเสริมจากพลังงานหน้าไพ่และประกอบกับไพ่ที่ขึ้นมาตรงนี้นะคะว่า กิ่งฟ้ามองว่าช่วงนี้เนี่ยคุณน่าจะมีสติในในการทำสิ่งต่างๆมากยิ่งขึ้น หรือถ้ามองอีกมุมนึงคุณอาจจะเจอบททดสอบหรือบทเรียนที่ผ่านมามันทำให้เราเรียนรู้กับสิ่งที่ผ่านมาว่าเออสิ่งนี้เกิดเพราะแบบนี้นะหรือว่าเราได้เรียนรู้ทำให้เราแบบเหมือนจิตเราแกร่งขึ้นหรือว่าประสบการณ์มันสอนคุณบทเรียนบททดสอบที่ผ่านมาอ่าที่มันอาจจะแบบว่าเฮ้ยเราเองอาจจะรู้สึกมันยากมากที่จะผ่านมาแต่เราผ่านมาได้แล้วนะคะ คลิปนี้เป็น Random เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้แต่ตอนที่กิ่งฟ้าลงคลิปเนี่ยมันช่วงระยะเวลาช่วงปีใหม่ปี สองห้าหกเก้า หรือ สองพันยี่สิบหก พอดี ฉะนั้นกิ่งฟ้ามองว่าเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ๆหรือต้นปีแรกๆของคุณมีแต่เรื่องราวดีๆแน่นอน นะคะแต่ที่สำคัญไพ่เหมือนก็จะบอกว่าเอออย่าลืมรักและเคารพตัวคุณเองให้มากนะไม่มีอะไรสำคัญกว่าตัวเราแต่ไม่ได้หมายถึงว่าที่กิ่งฟ้าบอกเอ้ยสำคัญตัวทุกอย่างคือไม่ใช่ว่าความเห็นแก่ตัวแต่หมายถึงว่าการที่เรารักและเคารพตัวเราเองพอเรามีพลังงานดีๆเราก็สามารถส่งต่อพลังงานดีๆให้กับผู้อื่นได้ด้วยนั่นเองนะคะโอเคไพ่ขึ้นสวยตั้งแต่ต้นลดมากแม่โอเคเรามาดูพลังงานโดยภาพรวมว่าพระพิฆเนศหรือไพ่พิฆเนศบอกอะไรกับคุณนะคะสิ่งแรกที่กิ่งฟ้าเห็นเลยคือช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเองน่าจะต้องทำอะไรหลากหลายสิ่งมันต้องบุกต้องลุยเยอะแต่ไพ่เขาจะเหมือนสื่อสารว่าคุณจะต้องวางแผนทุกอย่างให้ดีนะคะถ้าอยากทำทุกอย่างให้สำเร็จและได้ดีนะคะไพ่ขึ้นว่าใจร่มๆใจเย็นๆอย่ารีบร้อนอย่าใจร้อนนะคะเมื่อไหร่ที่เราทำตามอารมณ์หรือใจร้อนหรือว่าเราเองแบบปุบปับจะต้องเอาให้สำเร็จจะต้องเอาให้ได้เกินไปอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ได้แบบผ่านกระบวนการวางแผนหรือว่าใช้ระยะเวลากับมันนะคะมันจะพังพินาศได้โอเคอันนี้กิ่งฟ้าพูดตรงๆให้เห็นภาพเลยนะคะแต่ถ้าเราค่อยๆอ่าเขาเรียกว่าดูอย่างถี่ถ้วนค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามระยะเวลาของมันหรือว่าเราบอกว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเราเพียรพยายามมาโดยตลอดนะเราตั้งใจมาโดยตลอดความสำเร็จเกิดขึ้นแน่นอนใช้เวลาช้าหน่อยแต่ชัวร์แต่ดีแต่มั่นคงนะคะประมาณนี้เลยแล้วไพ่ก็บอกมันอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาคือเนี่ยพลังงานกองเนี้ยเขาเรียกว่าชัดมากในเรื่องคำว่าสิ่งเดิมสิ่งเก่าคำว่าสิ่งเดิมสิ่งเก่าสามารถเป็นคำว่าบางคนบอกว่าโอกาสต่างๆที่มันเคยหลุดลอยไปหรือเราแบบที่ผ่านมาเราอาจจะทำไม่ได้อะไรเงี้ยตอนนี้โอกาสเหล่านั้นเนี่ยอาจจะกลับมาสมมติบางคนบอกว่าเออที่ผ่านมาสอบไม่ได้เลยอ่ะตอนนี้มันเปิดสอบใหม่อ่ะเราลองใหม่ทำใหม่ครั้งนี้มีโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จคือมากขึ้นกว่าเดิมนะคะและถ้าเราตั้งใจจริงๆอะนะคะแต่ถ้ามันเป็นของเรายังไงก็เป็นของเราไม่ต้องห่วงนะคะแต่อีกมุมนึงอาจจะแปลว่าช่วงนี้เนี่ยคุณเองอาจจะต้องไปจัดการ สืบทอด อาจจะเป็นอาชีพหรือตำแหน่งต่อจากบุคคลอื่นหรือว่าจากต้นตระกูล หรือต้องแปลเป็นในเชิงคำว่าเฮ้ยอาจจะมีสิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาอย่างเช่นบางคนอาจจะบอกว่าเออช่วงนี้ต้องกลับไปดูแบบที่เก่าๆอ่าอาจจะเป็นแบบพวกอสังหาเก่าๆที่แบบอ่าพ่อแม่หรือคนที่แบบเขาเรียกว่าเป็นญาติเราหรือว่าคนที่มีพระคุณให้เรามาอะไรเงี้ยเป็นต้นหรืออาจจะแปลได้เหมือนกันว่ามีโอกาสได้มรดกตกทอดของล้ำค่าของมีค่าที่สืบทอดมาจากบุคคลอื่นหรือมีคนที่เราไว้ใจให้กับเรามาหรือเราเองเนี่ยถ้าสมมติเราเป็นสมมตินายหน้านะขายพวกที่ดินอสังหาช่วงนี้ดวงรุ่งนะคะอะไรที่มันต้องเอากลับมาทำใหม่ renovate ปรับปรุงแก้ไขช่วงนี้คือดีหมดเลยนะคะฉะนั้นถ้าใครที่ทำอาชีพออกแนวลักษณะแบบว่า ขายของมือสองอันนี้ให้เห็นภาพง่ายๆนะหรือว่าอาจจะแบบว่าเฮ้ยได้กลับไปทำสิ่งเดิมสิ่งเก่าอย่างเช่นบางคนอาจจะต้องกลับไปทำอาชีพที่เคยทำที่ผ่านมาหรือบางคนเรียนมาอย่างหนึ่งไปทำอีกอาชีพหนึ่งแต่ตอนนี้ต้องกลับไปทำในสิ่งที่ตัวเองเรียนอีกรอบหนึ่งก็ได้นะคะหรืออาจจะแปลว่าได้กลับมาเจอเจ้านายลูกลูกน้องเก่าคนที่เราเคยร่วมงานเก่าๆก็ได้อะไรเงี้ยมันอาจจะมีลักษณะคำว่าวนเวียนบางสิ่งบางอย่างกลับมาแต่ถามว่าสมมติถ้าในเชิงความรักอาจจะมีคนเดิมคนเก่ากลับมาคุยได้ไหมมันอาจจะเป็นเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่ามันไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนเก่าอย่าไปสื่อถึงตรงนั้นเสมอไปคือกิ่งฟ้าต้องบอกแบบนี้เสมอนะคนเรามันควร move on และเดินไปข้างหน้าแต่ถ้าสมมติเราจะกลับไปหาคนเดิมคนเก่าคือถ้าสมมติว่ามันเป็นสิ่งโอเคที่จะต้องกลับไป หรือว่ากลับไปเพื่อปรับปรุงแก้ไขก็เป็นสิทธิ์ของคุณแต่ไม่ได้เสมอไปว่าจะต้องมีคนเก่า return กลับมาเสมอไปนะคะฉะนั้นดูอย่างมีสติฟังอย่างมีสตินะคะกิ่งไม่ต้องมาเขียนว่าอุ๊ยขอให้แฟนเก่าไม่ต้องไม่ต้องเขียนนะคะคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่ากิ่งฟ้ามองว่าคนเราอะค่ะถ้ามันดวงชะตากรรมหรือบุญกรรมบุญกรรมดีหรือกรรมไม่ดีอะไรก็ตามแต่ต้องกลับมาเจอกันอันนี้มันก็เป็นดวงชะตาของคุณแต่ก็ต้องกลับมาเจอแต่ถ้ามันไม่มันแปลว่าการ move on ไปเจอสิ่งใหม่ที่ดีกว่ามันย่อมอาจจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าบางคนบอกว่าอ่าอยากอ่านหนังสือเล่มเดิมอ่ะก็เป็นสิทธิ์ของคุณเป็นเรื่องของคุณนะคะกิ่งฟ้าไม่ได้เข้าไปอยู่ในชีวิตของคุณแต่สิ่งที่กิ่งฟ้าบอกได้คือถ้าคุณกลับไปอ่านหนังสือเล่มเดิมอ่าแล้วมันแบบจบแบบเดิมอะค่ะอ่าคุณคุณอยากอยากจะเจ็บอีกรอบนึงไหมอันนี้ต้องคิดดูแต่ถ้าเราบอกว่าเออเรากลับไปปรับปรุงแก้ไขกันจริงๆนะอ่ากลับไปแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอันนี้โอเคบางคนก็มีนะในลักษณะคำว่าเอ้ยเคยคบกันสมัยเรียน แล้วก็พอโตขึ้นต่างคนต่างแยกย้ายหายกันไปแบบ ห้าหก ปีเป็นสิบปีเลยกลับมาคบกันกลับมารู้สึกดีต่อกันมันเป็นไปได้ค่ะอย่างเงี้ยอันนี้คือยกตัวอย่างให้เห็นภาพคือคนเราอ่ะมันมีบุญมีกรรมมีวาสนาถ้ามันใช่ยังไงก็ได้วกกลับมาแล้วเป็นคู่ที่แท้จริงได้แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ต้องยอมรับความเป็นจริงและเดินหน้าต่อเพราะว่ากิ่งฟ้ายังเชื่อหนึ่งอย่างว่าพลังงานกองนี้ไพ่ขึ้นจริงๆ beginning คือการเริ่มต้นสิ่งใหม่แต่มันเหมือนมีสิ่งเดิมสิ่งเก่าเนี่ยไพ่ขึ้นสิ่งเดิมสิ่งเก่าแต่ไพ่ขึ้นการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคือกลับมาเพื่อแก้ไขก็ได้แต่บางทีอาจจะแปลว่า คุณไปเจอคนใหม่ๆเลยอ่าไปเจอความรักครั้งใหม่เลยแต่คุณรู้สึกคุ้นเคยกับคนนี้บอกไม่ถูกกิ่งฟ้าเลยบอกว่าอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะคะแต่กิ่งฟ้ามาด้านดูดวงกิ่งฟ้าจะเชื่อในเรื่องของคำบุญกรรมในอดีตกรรมอดีตชาติคนเราที่มาเจอเจอกันกิ่งฟ้าเชื่อเสมอมันไม่มีเหตุบังเอิญแม้กระทั่งคุณมารู้จักกิ่งฟ้ามาดูคลิปนี้อะไรเงี้ยมันบางทีบางครั้งมันไม่มีเหตุบังเอิญหรอกค่ะเช่นเดียวกับคุณคุณอาจจะรู้จักคนคนนี้มาก่อนแต่ทั้งๆที่ชาติปัจจุบันเนี่ยไม่เคยเจอกันเลยแต่พอพอมารู้จักกันแล้วรู้สึกว่าทำไมคนนี้รู้สึกคุ้นเคยจังเลยคุยกันคลิกไวรู้สึกว่าประหนึ่งสื่อสารกันแล้วแบบมันมันมันเหมือนมีความแบบบุญสัมพันธ์อะไรบางอย่างอะไรเงี้ยก็เป็นได้มันสามารถเป็นเช่นนั้นก็ได้เช่นเดียวกันแต่บางคนอาจจะแบบเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนกันมาก่อนแล้วก็มีการพัฒนากลายเป็นแบบคนรู้ใจก็เป็นได้เหมือนกันว่าไพ่ขึ้นแบบนั้นแต่ไพ่อาจจะบอกเลยนะตรงๆเลยกองใครที่คลิกมาดูพลังงานกองนี้คือดีมากเป็นเป็นคำว่าความยุติธรรมอะอะไรที่มันใช่ก็จะได้ไปต่ออะอะไรที่มันไม่ใช่มันจะมีการหลุดพ้นและจบสิ้นลงไพ่ขึ้นดีดีมากจริงๆดีนะแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีบทพิสูจน์เข้ามา คือบางคนอาจจะบอกว่าเออกำลังทดลองงานกำลังรอผ่าน probation ตอนนี้กำลังพิสูจน์ตัวเอง หรือตัวเราเองต้องพิสูจน์ตัวเองกับครอบครัวพิสูจน์ตัวเองกับสิ่งต่างๆ หรือว่าตอนนี้กำลังให้โอกาสตัวเองในการลองทำสิ่งใหม่ๆดูเอ๊ะฉันจะได้ไปต่อดีไหมอะไรเงี้ยอย่างบางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยลองสักตั้งวะอะลองเปิดร้านดูฉันชอบอะแต่ฉันไม่รู้ว่าฉันมาทางนี้ได้ไหมลองดูสักตั้งไม่เสียหายอะไรเราจะไม่สูญเสียค่ะทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่ว่าเป็นสิ่งดีหรือไม่ดีล้วนแต่เป็นประสบการณ์ฉะนั้นเลยบอกพลังงานมันขึ้นว่าเฮ้ยช่วงนี้ถ้าเราวางแผนอยากทำอะไรทำทำได้เลย วางแผนดีๆแล้วทำได้เลย เพราะว่าไพ่มันขึ้นว่าคุณไปต่อได้นะคะอ่าแล้วก็ไพ่ขึ้นว่าการอวยพรอวยชัยไพ่ขึ้นดีไพ่มันเป็นเชิงลักษณะคำว่าช่วงนี้วาจาหรือคำพูดของคุณศักดิ์สิทธิ์มากๆคุณพูดยังไงเป็นอย่างนั้นฉะนั้นพูดแต่สิ่งดีๆที่มันเป็นสิ่งมงคลดีกว่าให้กับตัวเองและผู้อื่นไม่ทำให้ตัวเองหรือผู้อื่นเดือดร้อนเป็นพอแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณเหมือนได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าใครที่เป็นคนกระทำความดีหมั่นสวดมนต์ทำสมาธิหรือว่ากระทำความดีในรูปแบบต่างๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณแน่นอนคุณไม่ต้องห่วงนะคะแต่บางคนอาจจะมีการปรับตำแหน่งขึ้นแต่ต้องบอกแบบนี้นะบางทีบางคนน่ะบอกว่าเออยิ่งสูงยิ่งหนาวค่ะอาจารย์อะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะแต่สิ่งที่เราทำได้ถ้าเราขึ้นมาด้วยความสามารถเราเก่งมาด้วยความสามารถของเราศักยภาพของเราจริงๆไม่ต้องกลัวใครนะคะแต่ไม่ต้องอีโก้สูงแค่นั้นเองทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้แน่นอนแล้วช่วงนี้การเรียนการสอบการศึกษาโดดเด่นมากๆเรื่องสติปัญญากิ่งฟ้าพูดตั้งแต่คำแรกในเรื่องของสติและปัญญาของคุณเด่นไม่แพ้กันนะคะแต่ช่วงนี้ถึงแม้กิ่งฟ้าจะบอกเรื่องการสื่อสารการเจรจาของคุณดีมากๆแต่ก็ขอให้คิดก่อนพูดถ้าบางทีคุณพูดความตรงไปตรงมาเป็นเรื่องที่ดีแต่ต้องตรงไปตรงมาให้ถูกเวลาและกาลเทศะจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดเพราะว่าไพ่ยังขึ้นเตือนนิดนึงว่าพวกเอกสารสัญญาการสื่อสารก็ต้องรอบคอบและระมัดระวังหน่อยก็ดีนะคะใครที่ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องสื่อออนไลน์อินเทอร์เน็ตต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นบริษัทข้ามชาติช่วงนี้ดีหรือเป็นอาชีพที่ต้องบุกต้องลุยเป็นอาชีพที่ต้องเดินทางไม่อยู่ติดกับที่บางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางก็สูงนะคะแล้วก็ช่วงนี้บางคนอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นในสายงานที่คุณทำนะคะแต่ช่วงนี้ multitasking นะคุณต้องทำอะไรหลากหลายอย่างไม่ควรทำอย่างเดียวหรือในหนึ่งอาชีพคุณจะต้องจัดการเหมือนงานลาดงานหลวงฉันต้องจัดการหมดเลยแต่บางคนอาจจะแปลว่ามีอาชีพหลักมีอาชีพเสริมหรือถ้ามองอีกมุมนึงที่แง่ดีมากๆคุณอาจจะมีช่องทางหรือแหล่งทำเงินเพิ่มมากยิ่งขึ้นหรือเราอาจจะค้นพบไอเดียเฮ้ยฉันทำอาชีพนี้เพิ่มดีไหมฉันทำตรงนี้เพิ่มทำได้วางแผนแล้วทำได้เลยนะคะแต่คุณก็ต้องดู limit ด้วยนะว่าต้องรับความเสี่ยงแต่ถ้าเราทำอะไรที่แบบเป็นการลงทุนที่เสี่ยงไม่มากอะค่ะก็ก็ต้องลงทุนแต่บางทีบางครั้งมันอาจจะต้องกล้าได้กล้าเสียนิดนึงในการจะทำอะไรบางอย่างนะคะเหมือนไพ่เขาขึ้นว่าลองทำไปเถอะอย่ากลัวบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่ลองจะไม่รู้นะคะแต่ก็แค่ต้อง save ตัวเอง save เงินนิดนึงเนาะจะลงทุนทำอะไรแค่นั้นเองนะคะอู้ไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นคู่บุญคู่บารมีอ่ะจะบอกเลยว่าคุณอาจจะเจอคู่หุ้นส่วนในเรื่องของการทำมาหากินอาจจะมี partner มีการ collab มีการ cooperate กับผู้อื่น มีการทำงานร่วมกับผู้อื่นเยอะขึ้น แต่บางคนอาจจะแปลว่าเจอคู่บุญคู่บารมีความรักของคุณอาจจะสมหวัง หรือว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะแปลว่าบางคนมีเกณฑ์ที่จะมีบุตรมีลูกหรือรับสรรพสัตว์เลี้ยงมาก็เป็นได้เหมือนกันนะคะอุไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นเป็นเงินเป็นทอง ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ขนาบข้างกิ่งฟ้าขอแนะนำจริงๆนะ ถ้าช่วงนี้คุณมีเวลานะคะ แล้วก็คุณอยากไปทำบุญกุศลอะไรขอให้คุณลงมือทำได้เลย คือไพ่เกี่ยวกับเรื่องการนั่งสมาธิการสวดมนต์การไหว้พระเนี่ยตามวัดต่างๆไปได้เลยนะคะ เหมือนเพื่อเป็นความสิริมงคลตั้งแต่ต้นปีก็ได้ แต่ถ้าเราบอกว่าเราอยากทำบุญอื่น นอกจากที่กิ่งฟ้าบอก ก็แนะนำว่าทำบุญอะไรที่รู้สึกว่าเราสบายใจ แล้วเป็นเหมือนการทานบารมีค่ะ อย่างเช่น บริจาคสิ่งของให้กับคนยากไร้ให้กับผู้ป่วยติดเตียง ให้กับสรรพสัตว์ให้ทั้งคนแล้วก็สรรพสัตว์ไม่ใช่อย่างใดอย่างหนึ่งทำทั้งสองอย่างจะยิ่งดีนะคะ อย่างเช่นอาจจะเป็นช้างหมาแมวสรรพสัตว์อื่นๆก็ได้ แต่เน้นเป็นการบริจาคพวกข้าวของสิ่งของหรือของกินของบริโภคก็จะยิ่งดี เรียกว่าทานบารมีทุกชนิด หรือบางคนอาจจะบอกว่ามีเสื้อผ้าเก่าที่เป็นสภาพดีๆ สภาพนางฟ้าไม่ได้ใช้แล้วอยากบริจาคก็ทำได้นะคะ โอ้แล้วแปลก เนี่ยย้ำไม่ได้ตั้งใจจะทำนายย้ำซ้ำๆนะ แต่ไพ่ขึ้นว่าสิ่งเดิมสิ่งเก่ามีโอกาสกลับมาจริงๆ หรือมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เราต้องสืบทอดจริงๆ แต่มองอีกมุมนึง บางคนอาจจะบอกว่าไม่ไม่ได้มีสิ่งเดิมสิ่งเก่าหรอก ไม่ได้มีการสืบทอดอะไร แต่เราเองอาจจะต้องทำโปรเจกต์ระยะยาวก็ได้ เพราะไพ่ขึ้นว่าสืบเนื่องยาวนานต่อเนื่องยาวๆ นานๆ มันมีพลังงานของ อะไรที่มันยืดเยื้อยาวนานเกิดขึ้นนะคะ หรือบางคนอาจจะบอกเออทำงานนี้ทำงานตรงนี้ได้ยาวเลยอ่าถ้าถามว่าทำงานตรงนี้ได้ได้แบบไปหลายๆปีไหมโปรไฟล์คุณได้แน่นอนเพราะว่าทำได้หลายปี หรือว่าอาจจะแปลว่าสามารถยึดตรงนี้เป็นอาชีพหลักหรือเป็นสิ่งหลักก็ได้ อันนี้เป็นต้น อันนี้คือพลังงานเลยขึ้นว่ายืดเยื้อยาวนานที่มันเป็นเชิงที่ดีนะคะไพ่ขึ้นคนดีผีคุ้มเห็นไหมพลังงานของคุณดีมากๆ ถ้าคุณทำสิ่งที่ดี พลังงานดีๆจะเป็นของคุณแน่นอน ความผูกพันสิ่งเดิมสิ่งเก่าอีกแหละแปลกเนาะแต่บางคนเนี่ยอาจจะมีโอกาสที่จะรู้จักคนเดิม ได้กลับไปคุยกับเพื่อนเดิมเพื่อนเก่ามิตรภาพเก่ากลับไปทำอะไรลักษณะงานเดิม สิ่งเดิมสิ่งเก่ากลับมาก็เป็นได้หรือสิ่งที่สูญเสียสูญหายจะกลับคืนมา แต่อีกมุมนึงถ้าจะทำบุญอันนี้เพิ่มเติมในถ้าคุณบริจาคเลือดได้ไปบริจาคเลยจะยิ่งดีต่อตัวคุณมากๆกิ่งฟ้าให้บริจาคเลือดรองลงมาจากการนั่งสมาธิสวดมนต์เลยนะคะโอ้ไพ่ขึ้นดีไพ่ขึ้นดวงสมพงษ์แปลกนะ พลังงานจะขึ้นอะไรที่เป็นคู่คู่ไม่มีไม่มีขี้นะจ๊ะมีคู่นะจ๊ะเป็นคู่อืม นะคะหรือบางคนอาจจะแปลว่าเจออะไรที่เหมาะสมเจอเจอสถานที่ทำงานสถานที่อยู่อาศัยที่ใช่เจอบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าใช่เลยใช่สำหรับฉันเลย ไม่ต้องพูดเยอะโอ้ไพ่ขึ้นดีจังเลยอะ พลังงานสวยมาก ขอไม่พูดเยอะเจ็บคอนะคะ เริ่มเจ็บจริงๆแล้วนะคะ <laughs> อันนี้ไพ่ขึ้นไปสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้สำหรับพลังงานของคลิปนี้ไพ่ขึ้นรวยจ้ะรอยอเอ้ยรอไม่ใช่ยอสิรอวยอรวย รวยมากๆนะคะ ถ้ากิ่งฟ้าบอกรวย แต่คุณไม่ลงมือทำคุณไม่สามารถรวยได้ เอาหลักความเป็นจริง รวยแล้วฟ้าเปิดดวงเปิดทางแล้วทำไงคะ ลงมือทำด้วยจ้ะเอาหลักความเป็นจริง ไม่ใช่ว่ารวยจากโชคช่วยไม่ใช่นะจ๊ะช่องกิ่งฟ้าไม่เคยทำนายแบบนั้น กิ่งฟ้าบอกเลยว่าถ้าเราจะรวยจะมีเงินมีทอง มันมาจากการลงมือทำและทำมาหากินอันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอนและมั่นมั่นคงและมั่นใจแน่นอนว่าคุณได้มาแน่ๆ ฉะนั้นช่วงนี้ฟ้าเปิดดวงเปิดทาง และมีดวงของการเปลี่ยนแปลงทำอะไรหลากหลายอย่าง เงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง หรือมีโอกาสในการทำเงินหรือช่องทางหรือโอกาสต่างๆ ที่ดีมากๆเข้ามาจงคว้าเอาไว้ จงคว้าเอาไว้เลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของคุณ เป็นเหมือนแบบ show time ของเรา เป็นแบบเป็นช่วงเวลาสปอตไลท์ลงเรา มีชื่อเสียงมากขึ้น มีคนแบบเขาเรียกว่ามั่นใจในศักยภาพและความสามารถของเรา พิสูจน์ตัวเองทำไปเลยนะคะ ออขอให้คุณเองนะคะทำแต่สิ่งที่ดี ถูกศีลธรรมถูกต้องตามกฎหมาย กิ่งฟ้าเชื่อว่าคุณจะได้ดีอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่ดูคลิปนี้ กิ่งฟ้าอ่านแล้วแบบรู้สึกมีความสุขเลยอะสบายใจกองนี้แบบเหมือนได้รับพลังงานดีๆไปด้วยเลยนะคะ พอกิ่งฟ้าแบบถ่ายทอดพลังงานแล้วมันก็เหมือนกับได้กลับมาเลยนะคะอืมสวยงามมากโอเคก็ขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะ กิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองนะคะขอบคุณมากที่สนับสนุนการเหลือเพียงกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ ตอนนี้มีแต่ Delivery อย่างเดียวนะคะ ชื่อร้านว่า Card Up Cups นะคะ กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยนะคะ ก็ถ้าอยู่ละแวกนี้หรืออยู่ใกล้เคียงกันก็สามารถกดเดินดูเมนูกดสั่งเข้ามาได้นะคะะเดี๋ยวกิ่งฟ้าจะขึ้นเอาไว้หลังจากจบคลิปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะทุกท่าน บ๊ายบายค่ะ
ขออนุญาตฝากร้านมัทฉะคาร์บคัพของอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ สามารถสั่งผ่าน ไลน์ แมนได้เลยนะคะ ถ้าอยู่แถวนี้กิ่งฟ้าชงเองทุกแก้วเลยค่ะ
เนื่องจากตอนนี้มีเว็บไซต์ผิดกฎหมายแอบอ้างชื่อช่องหออาจารย์กิ่งฟ้าและชื่อช่องกิ่งฟ้า สองสี่หกห้า Channel ซึ่งทางเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดทั้งสิ้น ขอให้ทุกท่านระวังมิจฉาชีพทุกรูปแบบและมีสติรอบคอบในการรับข้อมูลบนโลกออนไลน์ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ